ไปดูกันที่อำเภอดำเนินสะดวกนะคะได้จัดการประกวดหนูน้อยองุ่นหวานในงานเทศกาลองุ่นหวานและของดีดำเนินสะดวกประจำปี 2554 ค่ะ ที่บริเวณลานท่าน้ำวัดราชเจริญธรรมหรือวัดศูนย์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์นายอำเภอดำเนินสะดวกเป็นประธานเปิดการประกวดหนูน้อยองุ่นหวานในงานเทศกาลองุ่นหวานและของดีดำเนินสะดวกประจำปี 2554 โดยการประกวดครั้งนี้นะคะมีเด็กและเยาวชนเข้าร่วมประกวดจำนวน 13 ราย ผู้เข้าประกวดแต่งกายด้วยชุดหม้อห้อม ชาวสวน สวมใส่งอบ เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของอำเภอดำเนินสะดวก การประกวดมีการเดินให้คณะกรรมการตัดสินให้คะแนนของโดยเฉพาะส่วนรางๆนะคะ โดยเฉพาะการแต่งกายด้วยนะคะ และการแสดงความสามารถด้วยการร้องเล่นเต้นรำสร้างความสนุกสนานแก่ผู้เข้าร่วมชมงานอย่างมากทีเดียวค่ะ สำหรับกิจกรรมครั้งนี้เพื่อสืบสานส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมอันดี รวมทั้งประชาสัมพันธ์เผยแพร่สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอดำเนินสะดวกให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ตลอดจนมีการจำหน่ายและแสดงผลิตผลทางการเกษตรของชาวอำเภอดำเนินสะดวก การจำหน่ายสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์และสินค้าราคาถูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในงาน จัดให้มีการจำหน่ายองุ่นพันธุ์ดี ผลผลิตทางการเกษตรที่ผลิตในท้องถิ่นในราคาถูกจากสวนสู่ผู้บริโภคโดยตรงอีกด้วย
ณนิชาหมายเลข9 ปีกับ2 เดือนนะคะ โรงเรียนบ้านยางสีหมอกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
รับลูกรับไปสวยๆลูก แล้วก็เงินทุนการศึกษา
ตอนนี้ก็จะให้
ไว้กันหวานเลยนะครับส่วนรองอันดับที่หนึ่ง พอดีหนูน้อยอยู่ตรงนี้ก็คือ